เกมนี้เราเล่นไปด่านอีเวนต์กันบ้างนะฮะส่วนที่ผมอยากเห็นมากที่สุดสำหรับเกมนี้นะให้ไคโดโดดลงหัวนี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำคลิปบอกไปแล้วว่าอ่าแบ็กแมนอ่ะมันสามารถรับมือกับไคโดได้นะแล้วอันนี้ยิ่งเป็นกิจกรรมในยิ่งดีเลยเพราะว่าอ่าไคโดเหมือนเหมือนว่ามันมีล็อก damage อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แบบแน่นอนนะครับผมเลยอยากเอาให้เห็นว่าเอ้ยแบ็กแมนมารับมือได้จริงเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะโดดลงไหมนะแต่ก็ เอ้ามา เมื่อกี้ไม่ได้ดูเดี๋ยวก่อน โอเค skill หนึ่งปั๊บเนี่ยไคโดที่มันจะสู้ไม่ได้ก็เอ้าเฮ้ยไม่โดน เต็มเต็มจ้า อ่ะแต่ตัดเลือดนานหน่อยนะถ้าโดนของไคโดเพราะว่ามันการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่า อ่ะหายละประมาณกี่วิห้าวิหกวิเนาะโอเคหลังจากหายมาดิ <laughs> มาดิเออตีทีเลือดเด้งเกือบพันอ่ะอ่ะก็มาดิ หนึ่งสองสามโอเค skill หนึ่งจบ จบตรงนี้ เดี๋ยวเราเลือดเต็มรอดูเนี่ยผมเลยบอกว่าเบคแมนมันสู้กับไคโดได้ครับอ่ะ skill สองครับปึ๊บอ่าหมดรอละ เดี๋ยวฆ่าต่อเดี๋ยวฆ่าต่อหนึ่งสองรอนิดนึง เอ้า ลูฟี่มาช่วยตีว่ะ โอเคฆ่าเลยจ้าขอทีนึงเอาไม่ตายว่ะ เดี๋ยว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 ต้องเล่นลูฟี่ก่อนปึ๊บ โอเค สองสาม ได้เลือดแล้วไม่ตายจ้าปึ๊บเรียบร้อย อ่าเลือดเต็มเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว skill สองนะวึบค่าสองจบอ่า คือเล่นได้ครับเบคแมนเล่นได้ผมบอกแล้วคืออันนี้แม้ว่าเป็นด่านอีเวนต์นะแล้วลองคิดถ้าเป็นด่านปกติอ่ะ จะหนักกว่านี้นะครับเพราะว่าไอ้ skill มันมีเหรียญเข้ามาเสริมอ่ะ skill หนึ่งครับวิโดนว่ะ ตายตายเลยตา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 ย อันนี้โดนเต็มๆแต่อีกฝ่ายก็โดน skill หนึ่งไปเนาะอย่างน้อยก็ได้ช่วยเพื่อน อ่าธงหน้าบ้านน่าจะโดนถือว่าเกมนี้เป็นคำตอบเอาให้เห็นไปแล้วนะว่าสามารถรับมือกับไคโดได้เออซึ่งมันเรื่องจริงไอโหมดแปดสิบเนี่ย เล่นป้ายังรับมือไคโดไม่ได้เลย <laughs> ผมเล่นไคโดก็น่าจะเห็นกันไปแล้วอ่ะมันรับมือไม่ได้จริงๆนะป้าโดนแบบตัดเลือดปุ๊บแล้วก็ skill ปุ้มตายเลยนะครับ อันนี้แต่ว่าของแบ็กแมนยังรอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวใช้ กันธงนะครับกันธงสไตล์เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามาก็ มาไหม อ่า เดี๋ยวกันธงตรงนู้น หน้าบ้าน อ่าธงน่าจะโดนนั่นไงว่าแล้วหน้าบ้านโดนอยู่จริงๆด้วย น่าจะไหวมั้งคนเดียวอ่ะคนเดียวแจ็คไหวไหวเพราะว่าไคโดใกล้ตายละ skill ช่วยหน่อยโอ้เอาโดดอีกเอ้ยตายแล้ว มันโดดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าน่าจะโดดอยู่ธงบีบอยนะครับแต่เพื่อนเราน่าจะกัน เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าโดดไปแล้วนะ เฮ้ย ตาฝาดเหรอวะ เออ ช่าง ช่างมาเถอะ กัน กันไว้เลยก็ได้ โอเค จบ มาครับ เราเล่นเป็นตัวแบ็กแมนเนาะ ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะว่าสายโล่ที่สามารถรับมือกับไคโดสายวิ่งได้ เฉพาะสายโล่นะ ก็มีไคโดแต่ธงต้องมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นไคโดโล่นะครับ ต่อมาแบ็กแมนนะครับ อีกตัวก็คือเซโต้ทั้งหมดจะมีอยู่แค่ สาม ตัวเท่านั้นก็ตามนี้เลยเนาะ ส่วนแบ็กแมนก็เล่นให้ดูแล้วนะครับ ก็แต่เล่นหลายเกมเหมือนกันนะ กว่าจะเจอ เพราะส่วนใหญ่มันไม่ใช่ทุกเกมที่มันจะเจอไคโดโดดลงหัว อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อนะครับ อ่า คุณสมบัติที่ดีของตัวแบ็กแมนเนี่ยก็คือ skill หนึ่ง ส่วนตัวผมมองอันนี้นะ ก็คือใช้แล้วมัน cooldown ไวมากๆเนาะ อยู่แค่ อ่า ถึงผลถึง สิบ วิเลย บางคน สิบ วิประมาณไหนก็คือตีล้มลง สอง รอบ นั่นแหละคือ สิบ วินะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ ยี่สิบสี่ วินาที แต่ว่าถ้าเราอยู่ในธง cooldown มันก็จะเร็วมากยิ่งขึ้น นี่ไง เออ พูดผิด ถ้าเราทำการซัดปิวศัตรูก็คือตีสองรอบได้ครับ cooldown หนึ่งก็จะมาโดยทันที เอาง่ายๆว่าก่อนที่ศัตรูจะหาย สิบ วิอ่ะ cooldown เนี่ยมาแล้ว แต่ทีเนี้ยมันจะไปบวกกับเหรียญด้วยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะได้เพิ่ม แล้วก็ถ้าโดนตีก็จะได้อีกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเลยผมมองว่ามารับมือได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของย่นอาสถานะผิดปกติ เนี่ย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  แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองของไคโดมันอยู่ สี่สิบห้า วิใช่ไหม ถ้าโดน skill สองอ่ะ มันก็จะอยู่ประมาณ หก วิป่ะ เออ ประมาณนั้น แต่หลังจากหายแล้วก็หายเลยนะครับ แต่ถ้าตีธรรมดาเนี่ยมา สิบห้า วิ ก็หมายความว่าจะเหลือแค่ สาม วิ อ่า ประมาณนั้น เอาแบบคร่าวๆนะ ประมาณนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่รับมือได้ แล้วก็เป็นสายโล่ที่เล่นแนวสายหมัดได้ด้วยนะครับ บางคนอาจจะงง สายโล่แนวสายหมัดเป็นไงวะ ก่อนหน้านี้ผมเล่นตัวลูฟี่บุกให้ดูแล้วนะครับ ซึ่งมันเล่นได้ มันได้จริงๆนะ เพราะว่าสายโล่ส่วนใหญ่เราใส่เป็น defense มันตีกันไม่เข้าอยู่อยู่แล้วไง แล้วก็ประเด็นของไอตัวเบคแมนเนี่ย อ่ะ ลองดูนะ ความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะ เมื่ออยู่ใน อาธงของตนเองนะครับ แต่ถามนิดนึงเนาะก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราซัดปิวศัตรูอะเลือดก็เด้งมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันซัดปิวง่ายด้วย เห็นป่ะ ดังนั้นผมเลยมองว่ามันเล่นเหมือนลูฟี่ได้ไหมได้ครับ และ damage มันแรงด้วยตัวเนี้ย ส่วนที่ทำไมผมบอกว่าได้หลักๆ เพราะไอ้ skill หนึ่งนี่แหละ เรียกว่าใบ้อะ โดนใบ้ปุ๊บคือจนตายอะ แล้วยิ่งถ้าใส่แบบ คือมันเล่นแบบสายบุกได้นะ เออ ก็คือยังไงเล่น อ่า ใส่เลือดสี่โจมตีสี่เกาะหนึ่ง ได้เลยนะ หรือว่าจะใส่แบบ balance ก็ได้ อย่างละสามอะครับ เออ แล้วเล่นเป็นสไตล์สายหมัดเลยก็ได้ ตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้นะ แต่ถ้าฟี่บุกไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมี status ในส่วนของเก็บ stack โล่ ดังนั้นของฟี่บุกต้องเก็บ stack โล่ครับ ดังนั้นก็ยังไงก็ต้องใส่เลือดสี่เกาะสี่ เหมือนกับตัวเซโต้นั่นเองนะ อ่ะ ตัวนี้ก็หวังว่าน่าจะบอกแบบครบๆนะครับ ส่วนเส้นเหรียญที่ดีที่สุดก็เหมือนกับตัว อาเซโต้เลยครับ เพราะว่ามันเน้นอาซัตปิลเป็นหลัก นั่นเองคือเซตนี้เลยนะ ใครก็ <laughs> ไม่รู้จะบอกไงอะเซตนี้คือแม่งเทพมากนะฮะ ก็ skill หนึ่งรัวๆ ใบรัวๆ ใบแล้วตีฟรีรัวๆ เคยเห็นป่ะ เออ ก็คือหลอกล่อให้ศัตรูหลบ หลบเสร็จปุ๊บใบต่อ หลบปุ๊บใบต่อ แล้วตีต่อใบตีใบตีเรื่อยๆอะโรเจอร์ก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโรเจอร์ไม่มีกันสถานะ แต่ถ้าเจอแชงค์ไม่รอดนะ พอแชงค์หลบได้สถานะหายเรียบร้อย ก็เป็นดังนี้แล้วกันนะครับสำหรับเบคแมน ใครชอบก็เล่นได้เนาะ ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นเพราะเหตุผลมีดังนี้ ดูแท็กดิ มันน่าทำไหมล่ะสองแท็กอ่ะ เออ นั่นแหละคือคำตอบ แต่เป็นตัวที่น่าเล่นนะ ผมย้ำก่อนเป็นตัวที่น่าเล่น สมมุติถ้าให้ผมเทียบระหว่างเบคแมนกับไคโด อี เอ็กซ์ ผมเล่นเบคแมนครับ แต่ที่ทำไมผมเล่นไคโด อี เอ็กซ์ ก็มันทำซับได้ไง คือถ้าตัวไหนทำซับไม่ได้ ผมจะไม่ปั่น เออ คือผมจะไม่ทำมันเวลร้อยอ่ะ เพราะมันทำซับไม่ได้ เออ เนี่ยก็บอกว่าน่าจะเป็นตัวอย่างครบๆนะครับ เออ เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมบอกอีกนิดนึงดีกว่า เผื่อบางคนจะสงสัย เช่นอย่างสีเขียวเนี่ยผมทำแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดเดียวจะได้เข้าใจตรงกัน เห็นลูฟี่กับพ่อไหมครับ อ่า ผมจะเอาสองตัวนี้ออก และเดี๋ยวเอาไคโดกับเมาโก้มาใส่ หลังจากใส่ปั๊บมันจะเป็นโซออนหกตัว อ่ะผมต้องเอาให้ดูด้วยนะ โซออนข้างบนมีสี่ใช่ป่ะ เห็นป่ะ แล้วก็เมาโก้กับไคโดหกแล้ว ทำไมผมคิดเผื่ออนาคตเลย ก็อนาคตมันต้องเป็นแบบนั้น กรณีที่ไคโดเล่นไม่ได้แล้ว แทนเลยครับ เห็นป่ะ แต่เมาโก้เนี่ยอยู่ตรงนี้แน่ๆแล้ว เมาโก้นี่ชัวร์แล้ว เออ ดังนั้นผมเลยไม่ได้อัพเวล ก็นี่แหละ มันเลยเป็นคำตอบว่าไม่ใช่ทุกตัวที่คุณจะปั้นเวลร้อย เพราะสมมติร้อยไปคุณก็ไม่ได้เอามาใส่ เออ นั่นแหละคือคำตอบ ส่วนไอ้ลูฟี่ตัวนี้ทำไมมันไม่อยู่ในนี้นะ เห็นป่ะ ลูฟี่โล่ฟี่บุกอะไม่มีในนี้ เห็นไหม เออ แต่ว่าทำไมผมถึงปั้นเวลร้อยก็เวลมันเก้าห้าแล้วไง อีกแค่สองร้อยผมเลยเอออัพอัพมันไปแล้วกัน แค่นั้นแหละไม่มีอะไร เผื่อเอามาเล่นด้วย เออ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ